ออนุญาตปิดผ้า เอาผ้าขึ้นไปปิด ปิดแล้วก็กองเข้าไปข้างในเยอะๆนะลูกเด้อมันจะได้ไม่เวลากางเกงคงกางเกงขาด มันจะได้เหลียวไปเห็นลูก แล้วก็เอาสามเหลี่ยม บัดนี้ก็ยกขาเอาผ้าปิดเจ้าของก่อนลูกอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งสอดลูก เอาผ้าปิดจากเจ้าของก่อน มันจะเป็นขวง เป็นขวงกับเป็นจุดกำเนิดของเส้น เวลาลูกเรียนตรงนี้ ลูกอย่าเอาตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับตรงอื่น เวลาลูกเรียนตรงอื่น ลูกอย่าเอาตรงอื่นมาเปรียบเทียบกับตรงนี้ เนาะลูกเนาะ ว่าลืมออกกล้องมื้อนี้ผู้งาม สวัสดีอีกรอบหนึ่งของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนาะค่ะเนาะ ในนามของผู้บริหารโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีกะขอขอบใจพวกลูกหลายๆพอดีมื้อนี้แม่จะเดินทางก็คือฝากทุกคนนะลูกนะแม่จะเดินทางเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรม นวดไทยมรดกโลกนะลูกเนาะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมนวดไทยมรดกโลกยังบ่พอแม่ยังจะต้องต่อไปสรุปปีงบประมาณของโรงเรียนเอกชนนะลูกพอดีโรงเรียนเฮาเป็นกรรมการ โรงเรียนเอกชน คือของสชนะคะแล้วก็แม่ก็เป็นกรรมการของประเทศพร้อม นะลูกเนาะเฮาก็เลยต้องได้ไปตามวาระ ไปตามวาระ กะแม่ขอฝากพวกลูกทุกคนนะลูกนะไม่ฝากคนใดคนหนึ่ง ฝากทุกๆคนเพราะว่าพวกเราคือคนที่เก่งกันทุกคนอยู่แล้วบัดนี้พ่อแม่ฝากเสร็จปุ๊บเดี๋ยวลูกแต่ว่าบัดนี้ให้มีพี่ทิพย์เป็นคนที่ดูแลในสถานที่ตรงนี้ โอเคเนาะแล้วก็มีเนกับตูนเป็นผู้ช่วยเดี๋ยวลูกนะเป็นผู้ช่วยแต่คือแต่นักเรียนทุกคนก็ร่วมกันยังลูกร่วมกันย้ายนั่นกันนะลูกนะแล้วก็ถ่ายรูปลงให้แม่ดูทุกวันโอเคเนาะโอเค โอเคพอโอเคเสร็จเรียบร้อย พอโอเคเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ลูก เอาโอเคเสร็จเรียบร้อย ปิดแล้วแม่นบ่ ปิดเรียบร้อยบัดที่นี้ลูกเอาขาลูกค้าขึ้นมาทั้งสองข้างบัดนี้ลูก เอาขาลูกค้าขึ้นมาทั้งสองข้าง พอขาขึ้นมาทั้งสองข้างบัดนี้มันจะเปิดกางเกงลูกค้าก่อน อีหล่าฟังบัดนี้ลูกมันจะเปิดกางเกงลูกค้า เอาผ้าเอาตรงสามเหลี่ยมนี้ออกไปก่อนลูกเอาสามเหลี่ยมทิ่มออกไปข้างนอกก่อน ทิ่มออกไปข้างนอกก่อนลูกขากางเกงลูกค้าจะยังทิ่มตัวและอยู่ลูกขากางเกงลูกค้าเอาเปิดข้างเดียวกันเด้อลูกด้าเอามือมาเปิดข้างนี้ข้างเดียวกันลูก เว้าพร้อมกันว่า บ่แม่นฟังให้เข้าใจลูกผ้าน่ะเอาออกไปก่อน เอาออกจากกางเกงก่อน เอาออกจากกางเกงก่อนลูก บ่แม่นลูกค้าจะมาเปิดกางเกงให้เฮาลูกเราต้องเปิดให้กางเกงให้ลูกค้า เข้าใจความหมายลูกก็เอามือลูบข้างเดียวกันข้างนี้ ข้างทั้งนี้ดึงกางเกงลงเอาดึง สองมือลูกเว้าพร้อมกันดึงลงเปิดขึ้นสูงสูงเปิดขึ้นสูงสูงลูกเปิดขึ้นไปสูงสูงแล้วก็ดึงลงอีกรอบนึงลูกไม่งั้นกางเกงมันจะม้วนลงลูกแล้วก็ดึงลงอีกโน เปิดเหมือนกางเกงเขาเลี่ยนเลยแล้วก็ดึงลง ดึงลงแล้วก็เปิดขึ้นอีกบัดนี้ลูก เปิดขึ้นอีกแล้วก็ดึงลง ดึงลงแล้วก็เปิดขึ้นอีกแล้วบัดนี้ลูกเห็นตรงกองทั้งใต้บ่ ที่กองอยู่ทั้งใต้น่ะลูกแล้วลูกเอากองทั้งใต้เนี่ยสอดเข้าไป โอเคบ่อ้าวพอสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บลูกก็เอาสามเหลี่ยมมาสอด เอาสามเหลี่ยมมาสอดลูก เอาสามเหลี่ยมสอดเข้าไป สองมือลูกสอด อ้าว พอสอดสามเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อย ฟังต่อที่ลูกพอสอดสามเหลี่ยมเรียบร้อยลูกก็ไปดึงข้างนั่นบัดนี้ บอกพร้อมกันบัดนี้ลูก บอกพวกข้างนั้นพร้อมกันดึงลงเปิดขึ้นสูงสูง ดึงลง สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าของเขาจะนวดขึ้นถึงขาท่อนบนเนาะลูกเราไปลูกเห็นกางเกงทั้งใต้บ่ไม่ให้กางเกงข้างล่างมันตกลูกก็เอาตัวนั้นไปล่องใบลูกค้าเจ็บแล้วก็เอาสามเหลี่ยมสอดมาเนี่ย เอาสามเหลี่ยมสอด เอาสามเหลี่ยมสอดเข้าไปลูก สามเหลี่ยม เอาแต่สามเหลี่ยมลูก บัดนี้ตรงที่กองทั้งในนะลูกลูกจำตรงที่กองข้างในนะลูกนะ ตรงที่กองข้างในนะลูก เวลากางเกงขาด มันจะเป็นตัวปิด เข้าใจมันจะเป็นตัวปิดนะลูกเนาะมันจะเป็นตัวปิด อย่าใส่กางเกงเป็นยางอิลาสติกนะลูกนะถ้าลูกค้าใส่กางเกงเป็นที่เป็นกางเกงรัดๆนะลูก เลือดมันจะไม่ขึ้นไปเลี้ยง เขตสะท้อนของอวัยวะอ่ะพร้อมแล้วเนาะลูกเนาะ อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยลูกหงายมือหยิบกระปุกแอลกอฮอล์ คืออันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปิดกางเกงและปิดผ้า อันต่อมาบอกคุยลูกบอกคุยบอกคุยลูกถ้าคุยแม่จะหยุดทันที อันต่อมา จะเป็นการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ บ่ไปก่อนกันลูกไม่ไปเพราะก่อนกันเราจะไปพร้อมๆกัน เราจะไปพร้อมๆกันบ่ว่างไผว่างมั่นเราจะไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวลูกนะถ้าลูกไปไผไปมั่นมันจะดูยาก ไปดิเอามือด้านไม่มีสำลีดันฝ่าเท้าทั้งสองข้าง เอามือด้านไม่มีสำลีดันฝ่าเท้ายู่ไปหลายๆเอามือลงต่ำๆบ่บอกลูกบ่บอก อ่ะแล้วเอาสำลีไปใส่สีจริงๆเส้นหยังบัดนี้ลูกโน่นิ้วโป้งบีบสำลีแน่นๆเบาพร้อมกันบัดนี้ลูก เบาพร้อมกันลูก
สี่จริง เขตสะท้อนของท้องน้อย
ถึง เท้าด้านนอกนิ้วก้อย มือบอกกำลูกดันเอาไปสี่จริงๆบอกพร้อมกันลูก บ่ถูกเส้น ไปถึงหยัง ถึงตะตุ่มด้านนอก แล้วก็ตวัดไปใส่ร่องหยัง ร่องนางก้อยแล้วก็สอดเข้าไปในร่องอย่าเลี้ยวลูกอย่าเลี้ยวทากันน้ำลูก แล้วก็ไปเป็นสี่จริงๆ แล้วก็ เอานิ้วโป้งบีบสำลีแน่นๆลูกจะไปพร้อมกันลูกถึงหยังถึงข้อหยังข้อพับมือดันฝ่าเท้าหลายๆอีละเตียงแรกซ่ามันก็เลยซ่าตามเตียงแรกลูก โน พอถึงข้อพับเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นหยัง ก้อยนาง แล้วก็จกเข้าไปบัดนี้ลูก แล้วก็ไปสี่จริงๆ เจ็บหยังเจ็บมากแล้วก็ไปเจอตาตุ้มหยังตาตุ่มด้านในมีหยังลูกมีชีพจร แล้วก็เป็นเท้าด้านหยัง โน ตวัดขึ้นมาหยัง ตวัดขึ้นมาหยังลูก ไปเว้าพร้อมกันลูกอย่าไปเร็วลูกโนโนไปตามคำพูด มันจะอยู่ตรงหยังร่องหยัง
ร่องโป้งชี้
มือตรงดันฝ่าเท้าจะคางลูกดันฝ่าเท้าทั้งสองข้างบอกกำลูกดัน ดันลักษณะนี้ลูกดันลงจังซี่ เห็นยังลูกตอนเรานั่งดูมันเหมือนง่าย เห็นยังตอนลงทำจริง มันไม่ใช่มันไม่ล่ะ แม่ถึงบอกเรา มาดิ มันจะเข้าอยู่ตรงหยังร่องโป้งหยังโป้งชี้ ขึ้นไปจนถึงร่องโป้งชี้ แล้วก็ต่อด้วย
เขตสะท้อน
เขตโน สี่จริงๆเขตหยังที่เนี่ย
เขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนตรง
ไปจนถึงเท้าด้านในสุดหยัง สุดโป้งแล้วก็เปลี่ยนหยังมาดิลูก เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือเอามือนี้ไปดันแทน เอามือนี้ดันแทนนิ้วโป้งไม่ออกมา ดันดันหลายๆไปพร้อมกันมาดิ สี่จริงๆ
เขตสะท้อนของท้องน้อยถึงเท้าด้านนอก
นิ้วหยัง
นิ้วก้อย
ไปสี่จริงๆมาดิ
สี่จริงๆเส้นตะตุ่มด้านนอกถึงตะตุ่มด้านนอก
ร่องหยัง
ร่องก้อยนาง
เก่งมากลูก แล้วก็มาเป็นสี่จริงๆแล้วก็ กดแข็งๆลูก ไป ถึงขอบพับพอถึงขอบพับก็เป็นร่องเป็นหยัง
กลางชี้
แล้วก็ว่าเป็นด้านในเจ็บหยัง
เจ็บมาก
สี่จริง
ๆเจ็บมากถึงตะตุ่มด้านใน
ๆมีชีพจรแล้วก็ตวัดขึ้นไปยัง
ตวัดไปร่องโป้งชี้
สำลีบีบนิ้วแน่นๆแล้วก็จกเข้าไปในร่อง แล้วก็เป็นอันสุดท้าย
สี่จริง
แล้วก็เป็นเขตสะท้อน
ของลำไส้ใหญ่ส่วนตรงถึง
เท้าด้านใน สุดนิ้วยัง
นิ้วโป้ง
พอสุดนิ้วโป้งปิ๊บมือเปลี่ยนสำลีไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเอามือด้านนี้ไปดึง1และ4อยู่ตรงข้อพับ ดึง1และ4นิ้วโป้งไปอยู่ฝ่าเท้าบ่ ไม่อยู่ ข้อเท้ากระดกเขาไล่ให้มูหลายๆดึงอยู่ตรงข้อพับเอาไปดิเอานิ้วโป้งบีบยังบ่บอกลูกบ่บอกมันจะเสียเวลาไป แล้วก็บีบแขนตึงไปเนี่ยเบาความกันไปดิข้อเท้าลูกค้าต้องกระดกเขาหลายๆกระดกเขาให้มูเลย กระดกเขาหลายๆคนนั่งอยู่น่ะกระดกเขาแบบนี้เลยลูก กระดกเขาไว้เอาแขนตึงมาเนี่ยแขนตึงลูกเดี๋ยวหนูจะไม่ได้ออฟฟิศซินโดรมนะลูกนะถ้าเรียนอยู่มันจะไม่ได้ออฟฟิศซินโดรม เอาบีบมาเนี่ยบีบลูกอย่าคุยกันลูกบีบเอาหูถึงยัง
หูถึงขมับ
แขนตึง
แขนตึง
บอยสอนกันลูกตอนนี้จะเพิ่งสอน แล้วก็ไป
หูถึงขมับแขนตึง
โยกตัวเองน้ำลูก
ตาถึงขมับแขนตึง
ดึงแห้งๆลูก มือจะดึงอยู่ 1และ 4นะลูกด้า
ตาถึงโพรงอากาศหน้าผากแขนตึง
แขนตึงน้ำลูกถ้าแขนบ่ตึงระวังมันเข่าเจ้าของลูก โป
โป้งเพีย้วเพียว
งเพียวเพียวถึงโพรงอากาศหน้าผากแล้วก็เอามือนี้ไปยังยืดเอวขึ้นมาเนี่ยเอามือนี้หักนิ้วตีนลง หักนิ้วตีนแล้วกลับสำลี4นิ้วบ่ได้กดลูกกำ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 แล้วยืดตัวเองขึ้นไม่พิงเก้าอี้ยืดเอวขึ้นยืดเอวขึ้นแขนไม่ตึง แขนไม่ตึง อ้าวไปบัดนี้เป็นยัง ก้อยยัง ก้อยนางยาวลงหลุดออกอย่าบอกลูกอย่าบอกอย่าเพิ่งบอกลูกตอนแม่พออยู่ค่อยบอกลูกไป การชี้นางสำลีบยอลูกสำลีเป็นแผ่น แล้วก็โป้งชี้ยาวลงหลุดออกแล้วก็เป็นยังเป็นสกปรกจริงๆยกขึ้นปั๊บมือเปลี่ยนสำลีบ่
ไม่เปลี่ยน
ไป เอานิ้วโป้งวางที่จุดยัง มือมาลองอยู่ร้อยหวายบ่ ยกขึ้นสูงๆนิ้วโป้งตั้งอยู่ยังลูก นิ้วโป้งตั้งอยู่จุดยัง
จุดนอนหลับ
นิ้วโป้งตั้งอยู่จุดนอนหลับเอานิ้วโป้งตั้งจุดนอนหลับเอาดึงปะเนี่ยแล้วก็บอกพร้อมกันสกปรกจริงๆหนึ่ง
สกปรกจริงๆสองสกปรกจริงๆสาม
ดังๆลูก
สกปรกจริงๆสี่ สกปรกจริงๆห้า
บัดเดี๋ยวเปลี่ยนสำลีเอามือด้านนี้มาจับสำลีแล้วมือด้านนี้ไปดึง1และ4หูถึงหยังลูกกระดกข้อเท้าเขาไว้มูหลายๆเลยลูก แขนตึง แขนตึงบัดนี้บีบหลังเท้าบ่มีสำลีแขนตึงลูกแขนตึงดึง หูถึงหยัง
หู
หูถึงขมับแขน
ขมับ แขนตึง
ไป
หูถึงขมับแขนตึง
แขนต้องตึงลูกถ้าแขนหนูบ่ตึงมันจะเข่าเจ้าของ
ตาถึงขมับแขนตึง
ไป
ตาถึงโพรงอากาศหน้าผากแขนตึง
ถึงโพรงอากาศหน้าผากแขนตึง
โป้งเพียวเพียว
แขนตึงเอามือด้านนี้ไป
แขนตึง
หักลงบัดนี้หักนิ้ว ยืดสี่นิ้วกดลงมาดิบ่พิงเก้าอี้ยืดตัวเองคืนกำนิ้ว มือต้องกำนิ้วหักลง ไปพร้อมกันมาดิ ยืดเอวขึ้นลูก บ่พิงเก้าอี้ยืดเอวหลังตึง ไปแล้วก็บอกพร้อมกันมาดิ
ก้อยนางยาวลงหลุด
ก้อยนางยาวลงหลุดออก
นางกลางชี้ยาวลงหลุดออก
ไป
ชี้โป้งยาวลงหลุดออก
แล้วก็เป็นหยังสกปรกจริงๆนิ้วโป้งวางอยู่ตรงหยัง
ถึงนอนหลับ
ไปดึงมาดิ อันนี้โป้งตั้งเป็นแกนแล้วก็ว่า
สกปรก
ปกจริงๆหนึ่ง
สกปรกจริงๆสอง
ยืดหลังนะลูกนะเดี๋ยวจะปวดหลัง ไม่ทางรักแร้มากลูก
จริงสี่ สกปรกจริงๆห้า
แล้วก็เอาขาวางลงขาด้านนี้วางลงขาด้านนี้วางลงตั้งใต้ปั๊บ ขาด้านนี้วางเอาพร้อมกับเอาสำลี เอาขาด้านนี้วางลงเอาขาด้านนี้วางลงพร้อมกับเอาสำลีทิ่มลงไปปั๊บ แล้วก็ห่อข้างนั้น บอกพร้อมกันมาดิห่อ ถ้าผ้าเราไม่วางชายเล็กชายน้อยชายกลางชายใหญ่เราจะทำไม่ได้ลูก ดึงลงไปอีกโนชายน้อยอยู่ที่ไหนลูก ชายน้อยอยู่ตรงจุดกำเนิดของเส้นดึงลงไปอีกดึงผ่าลงไปอีก ดึงลงไปอีกดึงลงไปอีกดึงลงไปอีกอ้าวเบาพร้อมกันมาดิชายน้อยอยู่จุดกำเนิดของเส้น เบาพร้อมกันมาดิ โนชายน้อยอยู่จุดกำเนิดของเส้นก่อนขาว่างแน่นๆอ้าว ชายน้อยถึง ข้อพับ เอาไปดิกดไว้ชายเล็ก ทับชายน้อยสอดเข้าไปในฝ่าเท้า โนชายเล็กอยู่ตรงไหนลูกชายเล็กอยู่ตรงไหน สอดเข้าไปในฝ่าเท้า ยืดตัวเองเสร็จแล้วก็ชายใหญ่ ทับชายเล็กและชายน้อยม้วนขึ้นสูงๆไม่ลงต่ำ ขึ้นไปสูงๆลูกมันถึงจะได้เกิดความอบอุ่น แล้วก็ม้วนกลับขึ้น ม้วนกลับขึ้นเข้าหาเจ้าของ แล้วก็ดึงสามเหลี่ยมลงมาปิด ดึงสามเหลี่ยมลงมาปิดเดี๋ยวค่อยติวกันเดี๋ยวลูกได้เดี๋ยวค่อยติวกันเอาสามเหลี่ยมลงมาปิดถึงข้อพับ สามเหลี่ยมลงมาถึงข้อพับ พร้อมกันลูกสามเหลี่ยมลงมาถึงข้อพับ
สามเหลี่ยมลงมาถึงข้อพับ
พอถึงข้อพับยกขาด้านนี้คืนโนต้องถึงข้อพับ ข้อพับอยู่ตรงไหน โนข้อพับอยู่ตรงไหน โนข้อพับอยู่ตรงไหน เอาบอกเอามือออกไม่เราจะไม่เอามือออกจากลูกค้า หยุดหยุดหยุดเราจะไม่ไปก่อน เอาขาข้างนี้ขึ้นไปวางสองข้าง เอาเก้าอี้สอดไปด้านหลัง บอรีบลูกบอรีบ บอรีบเอามือจับไว้ แล้วก็เอาขาลง โอเคบอโอเคบอลูก บอรีบเราจะไม่รีบลูกยืดเอวขึ้นไม่พิงเก้าอี้ไม่เอาก้นถึงเก้าอี้เดินเก้าอี้ออกไปมันจะปวดหลังเอาเก้าอี้ออกไปนั่งไปปลายนั่งปลายเก้าอี้มันจะบ่ปวดหลัง แล้วก็เป็น ฟังด้วยทีนี่ด้ามันจะเป็นกระตุ้นอันต่อไปเลยลูกมันจะเป็นกระตุ้นการกระตุ้น ระบบการไหลเวียนของโลหิต และช่วยทำให้ฮอร์โมนภายในร่างกายทำงานอย่างสมดุลมันจะมี6ขั้นตอนตรงอื่นจะทำแบบไหน เราไม่เอาโรงเรียนเราไปเปรียบเทียบกับที่อื่น เราไม่เอาโรงเรียนอื่นมาเปรียบเทียบกับโรงเรียนเรา เราไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้น เราคือตัวเรา เราจะทำยังไงให้ตัวเราเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังกระทำให้ได้มากที่สุด ให้มันอยู่ในเวลาให้ได้เดี๋ยวลูกนะวิธีทำ เป็นเตารีดไถยืดเอวขึ้นเหยียดขาลงไปข้างหน้าตั้มๆข้างนึง ยืดเอวขึ้นแล้วก็บอกพร้อมกันบัดนี้เตารีดไถจากนิ้ว
เตารีดไถ
ถึงสี่บน แล้วก็บรีบลูกมือแนบๆแล้วก็โป้งอยู่อย่างลูกโป้งอยู่ล่าง ก้อยอยู่บน ฝ่าเท้าหลังเท้ากำบ่ลูก ไม่กำตรงนี้จะไม่กำตรงนี้จะเป็นการหยังการลูบ นั่นได้สอนแล้ว ได้สอนแล้วถ้าสอนหนูจะไม่ได้จบเอาจังไหนอีหลาลงมาดีกว่า อีหลาลงมาลูก อีหลาจะเอาจบหรือว่าอีหลาจะเอาแบบเรียน ตอบ
เอาเรียน
ถ้าเอาเรียนมาที่เนี่ย ยังหน่อยตีซะ3 ชั่วโมง
เอาลงมา เอาลงมา
3 ชั่วโมง
อยากให้มาสอนต่อ
ถ้าเอาแบบเรียนจะเป็น3 ชั่วโมง ถ้าเอาแบบ ติวเก็บไว้เบิ้งเลย1 ชั่วโมงต้องจบ เข้าใจ
เข้าใจ
1 ชั่วโมงต้องจบเอาแม่ขอไทยไหมแม่ขอไทยไหมแม่ขอไทยไหมบายบาย ขี่ไหมลูกขี่ไหมขี่ไหมขี่ไหมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกจะไม่ได้ ลูกจะไม่ได้อย่างลูกไม่งั้นลูกจะไม่ได้ออฟฟิศซินโดรม ลูกอยากได้ออฟฟิศซินโดรมนะแม่นบอ ถ้าลูกอยากได้ออฟฟิศซินโดรมนะหยุดลูกหยุดขอคนที่เป็นลงทันทีเลย ถ้าอธิบายอยู่ลงเลยลงเลยสองหนุ่มมาลงเลย ถ้าอธิบายอยู่ หนูจะไม่ได้อะไรใหม่อีก หนูฟังความหมายเข้าใจบ่ แม่จะถ่ายให้ใหม่เลยที่นี่นะลูกแม่จะถ่ายให้ใหม่เลย ฟังความหมายด้วยลูกนะอย่าเพิ่งเอาคืนลูกอีลาเอาขาลงเอาขาลง เอาอีลาไปยุดถ่ายก้อนก็ได้สองหนุ่มมาพี่สองหนุ่มมาพี่ลูก คือมันจะบ่ต้องได้โน้บ่ต้องลุกนั่งอยู่ดีละแต่ว่าอีหลาจะไปสองหนุ่มมาพี่เนี่ยไป สองหนุ่มมาพี่ลูก มันจะบ่ได้เสียเวลาออกลงหมดทุกอย่าง ลื้อไม่หมดเริ่มต้นใหม่ลื้อไม่หมดลื้อไม่หมดเลยลูกลื้อไม่ สวัสดีอีกรอบนึงพอดีมื้อนี้อยากสรุปของนวดเท้าโดยที่บ่สอน คือขอคนที่เข้าใจขึ้นมาอย่างเลยลูกขึ้นมา เลยบัดนี้ถ้าที่เราบ่มั่นอีหลากับง่าย แค่นั้นเองเขาจะว่าง่ายบ่ลูก คือเขาจะบ่มาบ่จะมาติวไม่ บ่จะบ่มาติวไม่ลูกเราจะไม่ให้เสียเวลา แล้วเขาจะเก็บอย่างเลยเก็บคลิปไว้ดูแบบสวยๆเขาจะว่าเก็บ